อยู่ข้างหน้า เต็มต้นเลยนะฮะ เราจะเอาไม้สอยลงมานะ มะกอกป่า ส่วนคุณเต้าทัวชิม จะตัดก็เสียดาย เพราะมันได้กิน หมากกินผลไม่อยู่เด้อ เดี๋ยว เห็นไหม มันต้องเอาไม้สอยลงนะ ข้างบน เนี่ย ไม้สอย ไม้สอยเอา อุ้ยเหลื่อมตาเดียว เอาหักอีก ต้องใจเย็นนะเพื่อน <laughs> ชีวิตกรรมโอ้ ไม่หัก หามเลย เดี๋ยวนะฮะ อันนี้หัก จนกำกับมีพอดี ไม้สอยแตกหัก ต้นมันใหญ่นะฮะ เพื่อน อยู่ใกล้ สอยเอาก็ได้ เหงื่อแตกซิกๆเลย ของโลก เหงื่อแตกเลย เหงื่อแตกซิกๆเลย โอเค อืม หักเอาเลยใกล้ๆเนี่ย ต้นสูงๆ ได้แล้ว โอเคพอละมั้ง พอแล้วพี่น้อง มะกอกมะกอกมะกอกป่า ใส่ส้มตำ อยู่บานาต้นบักใหญ่บักเอฟเลย โอเคครับ โอเคเราต้องกดลงแรงๆ หน้าดำไปนิดเสร็จเรียบร้อยสำหรับภารกิจ มาหามะกอกป่าอยู่ที่บานาของเรานะครับ ได้แล้ว ตำใส่ อะไรนะส้มตำก็อร่อยนะฮะ ตอนนี้มันยังไม่สุกดีนะฮะ แต่ก็โอเคใช้กินได้นะฮะเป็นส่วนผสมในการทำส้มตำตำถั่วเด้อเนี่ยนะ อร่อยครับ มะกอกป่าคุณเต้าทัวร์ชิมครับผม